เคครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มแพ็คใหม่ของ Pokemon Go กันนะครับ ก็จะเป็นแพ็ครวมสำหรับ อี เอ็กซ์ ทั้งหมดที่เคยมีมาในเกม แถมกับการ์ดใหม่ๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีบางใบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็วันนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะครับ ขอ ขอ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เยอะจังอะ นี่ขอแคนดี้ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็เป็นตัว อี เอ็กซ์ ทั้งหมด ที่เป็นการ์ดใหม่นะครับ นี่ Professor น้องลิเลียด้วย โอเค ซึ่งเท่าที่ดูมาก็คือในหนึ่งซองจะมีสี่ใบ แต่ว่าจะการันตีสี่ดาวขึ้นไปแน่นอนในทุกแพ็คนะครับ แล้วก็แพ็คนี้จะเป็น limited นะครับ มีแค่น่าจะเดือนนี้เดือนเดียวครับ ล่ะ ไป เราก็จะมาสุ่มกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา นี่เสียเวลาไหมเอ้ย ของดี เอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไอโฟน อ๋อ อันนี้ อ๋อ ไม่ได้สุ่มนาน โทษ โทษ อาคุม อาเบียส เอ่อ ฟิโลโมซ่า อ๋อ แล้วก็นี่เป็นการ์ดแบบใหม่นะครับ เรียกว่าอะไร แบบ แบบฟลอย โอ้โห กีกี้ สี่ดาวการันตี โอเค ไปกันต่อ ข้าม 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 ไป ไป มีไหม ไม่มีอะ ไม่มีกลับด้านก็ไปเลย มาชาโด ปิกาจู อะไรเนี่ย โอ้โห กิกกี้อีกแล้ว ข้ามเลย มาสุ่ม แพ็คใหญ่กันเลย ที่เก็บไว้ก็น่าจะสุ่มได้แพ็คเดียว เพราะว่าหมด หมดตัวแล้ว ถึงไปนั่งไล่สุ่มหาโคแบท แพ็คใหม่มา ไป หมดพอดี ขอ อะไรวะ ก็อดแพ็คสักทีดิ เล่นมาจะเวลตันแล้วเนี่ย ไม่เคยได้ก็อดแพ็คเลย โอ้โห ไม่ออกลุงเลย ขอบคุณ โอเค โอโอ มียังวะ อ๋อ ยังไม่มี โอเคดี ไป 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 ก็ถือว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าจะได้การ์ด อี เอ็กซ์ แบบหาง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งเปิดแยกทีละซอง เพราะไม่เคยได้ แต่ผู้เล่นเก่าก็อาจจะมีบางใบที่ยังไม่เคยได้ อ่า อันนี้ฟรอย โอ้โห เพิ่งขอเทรดมาเมื่อวาน สามใบ ไปไปไป โอเค เอาไปเทคนอื่นต่อได้ เฮ้ย กบ ขอ อยาก เอ้ย อีกอันนึงอยากได้กบ อืม อยากได้กบ การ์ดใหม่ เขาเรียกว่าอะไร อาร์ตใหม่ เออ ใส่แต่เกลือแล้ว อืม ผึ้งยังไม่มี จำได้ ตอนนั้นเมตามาไม่มีเล่น เหงาจัด โอเค ไปไปไป โอ้โห ตัวนี้มี น่าจะห้าใบแล้ว ขอหน่อย โอ้โห เกลือ แพ็คนี้เกลือเลยครับพี่ อื้อหือ เกลือแน่นอน โอ้โห ฟูจิดานิ ใช่วะ ว้า อืม กิริน่าร่างแบบว่า หนอนงูแมลง โอ้โห ช้างยังไม่มี แต่ว่า ก็กีกี้อยู่ดี โอเคครับ เรียบร้อยก็ได้การ์ดใช้งานได้อย่างนี้มาก็ดีครับ เยอะอยู่เนี่ย จริงๆอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย กิลาติน่า ดาร์กไล อะไรเงี้ย โอ้โห ถือว่าโกงมากเลย เป็นเมตาตลอดกาล แล้วก็ได้การ์ดที่พอใช้งานอย่างนี้ นกกวนตีน ตัวนี้ก็เก่ง ตัวนี้ อันนี้ ไอเทมนี้ก็ใช้รับเด็กไฟฟ้า ก็ประมาณนี้ ก็มาสุ่มกันได้ เดี๋ยวไปฟาร์มหาเพชรก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาสุ่มใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป ไปเลย